บาลูมันกำลังทำหน่อไม้พี่ถ้าในมือนะทุกคนเจอปะ
มองว่าบ้องมาเนาะ
เออ จุกเกียบภาษาเมีย บาลูมีปัญหาใช่ป่ะ
กันหากันเลยเรียนเลยพระกันจากสุ
เมื่อกี้บาลูมันกำลังทำแกงกินเหรอ ไหนดูหน่อย คนกลางที่จะคอยสื่อสาร เพราะลุงแกก็พูดภาษาไทยไม่ได้ ฟังได้กะเหรี่ยงคน จำเหมือนกัน เอาไปกันหน่อย เออไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว กราบสวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมใหญ่จากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนนะ ตอนนี้ผม
过来哟，
หามึงจอ
你过来。
จะรีเกิดแล้วผมอะไรเกิดกันมึงจอ ภาษาเมภาษาเม ทุกคน ตอนนี้ผมพาลุงพี่พงมาผมนะทุกคนนะ ผมจะพาลุงพี่พงไปบ้านคนป่าที่ผมได้บอก คลิปก่อนหน้านี้ทุกคน ใครที่ยังไม่ทราบเรื่องราวก็ไปดูคลิป ก่อนหน้านี้ได้ผมได้ไปขอ
所以比较呀，
บาลู โอ้เรามึงจบว่าแม่อย่ามังเกยเนอะ
什么大呀？哼，
บาสาเมบาสาเมนี่คนลุงพง
什么什么大哟？
บาสาเมบาสาเมทุกคนตัวมอมแมมมากพี่ ซึ่ง ที่ผ่านมาคืนก่อนผมให้แกนอนบ้านผมเพราะว่า ผมยังไม่ให้แกกลับไปที่บ้านสีส้ม ยังอันตรายกันไป แล้วก็เมื่อวาน ผมกับเด็กมา เจรจามาขอบาลู ว่าจะขอพาลุงพี่พง มาพักอาศัยที่นี่ชั่วคราวก่อนเพราะว่า
哦，你呀呀呀！
แจ๊มันยอมมีอะไรละ ลุงแกก็ถามว่าลุงแกกลัวว่าคนป่าจะให้แกอยู่ไหมแกจะอยู่ได้ไหมหรือว่า ระยะทางที่ไปอีกไกลไหมผมบอกแกว่าไม่ต้องกลัวคนป่าให้อยู่แน่ ผมไปขอไปแล้ว แล้วก็เรื่องระยะทางอีกไม่ไกลข้างในก็ถึงแล้วทุกคน โอเคพี่ไปผมไม่รู้ตอนนี้บาลูมาถึงกระต๊อบหรือยังนะหรือว่ามาถึงแล้วหรือเปล่า นะทุกคน
หน้ามีคู่กันเลย
อะไรมึงจ่อ
หน้ามีคู่ก็มีคู่
โอ้จมูกแกดีทุกคนนะแกบอกแกได้กลิ่นควันไฟนะแต่ว่าบาลูน่าก่อไฟแล้วน่าจะมาถึงแล้วทุกคน ไปพี่ฝากกับพี่ FC ที่ดูคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ผมทีทุกคนแล้วก็ภาวนาให้บาลูกับลุงพี่พงษ์เข้ากันได้ทุกคนแล้วก็ไม่มีปัญหากันนะทุกคนนะไปมาโยเลีย ดิ พี่ FC ครับ ตอนนี้ผมมาถึงหน้าบ้านบาลูแล้วทุกคน แกมาถึงแล้วทุกคนแกน่าจะกำลังก่อไฟโอ้โห ก่อไฟกองใหญ่มากพี่ไม่รู้จะทำพวก <laughs> ปิ้งย่างหรือเปล่านะ
โอ้เนาะ
นะมึงโจ้ไปท้องยาว
เนาะ
มึงโจ้
ผมแล้วก็เนาะ
ภาษาเมะอะ ภาษาเมะภาษาเมะ
ได้ละ
เบอร์เอามาเนื้อใหม่ละ เฮ้ย บาลูทำไรอะ บาลูมันกำลังทำหน่อไม้พี่ถ้าในมือนะทุกคนเจอปะ
มองว่าบ้องมาเนาะ
จุกเกียบภาษาเมะอะ ภาษาเมะมันหน่อยอะเอามาเนื้อใหม่ละ เรามาเจอบาลูแล้วบาลู สวัสดีครับ บาลูทำอะไรอยู่อ่ะ มึงโจโย ซาดาซื้อชออังเจ
我算了，那谁车？
ถูเจโย
哦哦
ทำไมโยโยเฉยโย โยไม่โยชิมโยโย
哦，你过来，
ซาดามโจ โยซากุเจซาซาโยตอย
嗯，
ซาดามาพวกผมแล้วก็
哦，要不那通了，找了嘛，要不那，
โยชิ โย
哦，
เผาเบาเจเผาเบา เผาเบาโยบุเคบ่推气
是了要么呢？
ฮัลโหล นี่ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้ต่อ เจอใครไหมเนี่ยใครมาด้วยเจ้าป่ะ
เอามาเลย
ด้วยมีมันจ่ จะจงจะไอ้นะ ด้วยมีมันจ่พี่ เฉพาะจะ
มันจะไม่อยู่ 呀，
ไม่ละก็แล้วสามีฮะ
มันจะไม่อยู่呀。
สามีเนี่ยที่เราเนี่ยเอาเนื้อมาเนยเนาะ บ้าไม่บ้าสมัยอ่ะบ้าไม่ละมารู้ นี่มันพาใครมา ยศเลียนี่เราบ้าสมัย ผมขอตั้งกล้องให้พี่นะแล้วเขาไปนั่งกับฟารูแล้วก็ลุงมีพงษ์ด้วยกันเลยพี่
ทำไงอ่ะ
ผมโจท้องกันเหรอ ผมให้แกใส่สลงพ่อผมนะทุกคนนะ ลูกขึ้นไปนั่งกับเขาเปล่า ไม่ทำร้ายเขาไม่ทำร้ายเขาไม่ทำร้ายเขาเป็นคนดี
那破个这呀？
นอกจากที่เอ็มโจนใส่แจ
我看他要考。
โอ้แม่มันโจอย่าขันแล้วสิละฮัลโหล ลุงพี่พงษ์พี่ได้เปล่าชั่วคราวก่อน
ได้
มันรู้มีปัญหาใช่เปล่า
เลยถ้า อยากสุด
เมื่อกี้มาดูมันกำลังทำแกงกินเหรอ ไหนดูหน่อย อ๋อหน่อไม้
ให้ละสุดให้ละสุด
อ๋อทำให้ลาซู
嗯
หมอปูหมอปีปู
嗯，
ดูอ่านเหรอ มาดู คุณลุงจะกิน
我
อะไร อ๋อหน่อไม้
我
คุณลุงจะจัดเลยทุกคน ลุงกินอะไรยังมาดู
ใช่
พี่ครับจะบอกว่า มารูก็เหมือนจะไม่มีท่าทีว่าจะกลัวสักอย่างไม่ได้กลัวอะไรเลยคุณลุงนะเพราะว่าคุณลุงแกก็ดูเหมือนไม่มีพิษไม่มีภัยพี่ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวสรุปว่าเดี๋ยวผมให้ลุงพี่พงษ์ พักที่นี่มึงจ่อ ทุนโยเท่มึงจ่ออยู่เท่ยะ ทุนโยเท่ยะ
我这抽个么？
โชยามึงจ่อ แกบอกเขาโพสสวยนะทุกคนนะ แต่ว่าน้ำพัดใจ อ๋อไม่รู้อ๋อไม่รู้เอาไปกินเหรออ๋อแล้วแต่บาลูเลย มึงจ่ออยู่เท่ยะ น้อยอยู่นะมาเชอสิล่ะ มาเช
知道。
มาเชงกันเจ้า 哟，退哟，俺个退哟，什么东西了？俺退这么的，该退啊，俺个要就能用谁了哟？
我最忙上，我最你上你怕。
อ๋อแกบอกแกไม่ค่อยอาบน้ำอะไรแกอาบ2-3 วันอาบที นี่หลังสิล่ะมันจะหลังใกล้นะ
小狗，小狗，小狗。
เออน้องอยู่สิล่ะว่ามันบ้านสามีผมบอกแกว่าอยู่นี่ได้ไม่ต้องกลัวอย่างเงี้ยผมให้แกอยู่นี่ก่อนชั่วคราว เพื่อความปลอดภัยตัวแกทุกคนก็ให้แกแบบได้อยู่แบบที่ปลอดภัยไว้ก่อน เพราะผมมั่นใจตรงเนี้ยอยู่ได้แน่ๆพี่
嗯。
แล้วก็อย่าง
哎呦，你回来不在，你回来。
ยังอยู่นะ
哦。
ใหญ่ก็ดีทองแล้วซีใกล้นะผมเลยก็ใกล้นะ ดีทองไปยังคงกูมึงโย
哦。
คน ตอนนี้ลุงเลี้ยงผีก็ กลับมาแล้วคนนะกลับมาแล้วพี่ผมตื่นเต้นมากตอนนี้ก็อยู่กับชาวบางบทเลยพี่ ตกใจมากจริงนะได้รู้ลุงกลับมา เจ๊ช่วยสวีโอเทอีกแล้ว ตัวใหญ่ครับ
哦。哎呦，那来哟，
อ่ะ
给到帮去。
เก็บพงที่กูโทรศัพท์
เดี๋ยวผมไปกินลุงแกชื่อน้ำนะไอ้เจ้าก้อยผมแล้วผมไปกินน้ำมาตัวสวีโอเทอ่ะ
哦。
อายุเอาไอ้กูโทรศัพท์เก็บโพไข่โทรศัพท์ใหญ่นะ
小哥，是刚样就不来。
ลุงแกไม่ถามว่านี่คืออะไรที่ผมถือผมบอกเป็นมือถือเป็นโทรศัพท์ที่ไว้สื่อสารโทรคุยกัน แล้วถามผมว่ามันเล่นยังไง ผมคงจะอธิบายแกยากนิดนึงก็มีโอกาสค่อยบอกแกแล้วกัน โย่โนโยนะมาเชิญนะมาเชิญอังคืออาจารย์จ้า มาลู
什么那么给你呀？
อะไร
你去呢？
สวยแล้ว
你这样，
อย่ามาเสียแล้ว
哦，要打几下个。
แกถามว่า ยายป้อบคนที่ทำร้ายแกจะมาหาแกอีกไหมจะมาทำร้ายแกอยู่ไหม ผมบอกว่าไม่ต้องกลัว ผมกำจัดการแล้วบอกอย่างเงี้ย มาลู มานั่งกับลุงมีพงษ์เปล่านั่งคุยกันเปล่าไปไปไป มาลูมาโยนรีบเที่ยวมันใกล้เพื่อนเลย
你们就没楼，就这，
ฮะ
你就你楼。
เออ รู้นะคุยกับคนลุงเลี้ยงพี่ลุงไอ้นะพี่พงษ์อะนะ โอเคเปล่า นี่ขอตั้งกล้องนะทุกคนนะแล้วก็คือนั่งคุยกับลุง พี่พงษ์แล้วก็บาลูพร้อมกันพี่ ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ทุกคนต้องมุมสูงกว่านี้มันโจกใช่เลย
就那个。
ไปมึงโจว่าไหม บาลูเรียกขึ้นมาแล้วทุกคน ช้างช้างใครไม่เพิ่มมึงโจ บ้านน้อยละซีพีน่ะโอ้น่ะโอ้ก็จะ ว่าทำอันน่าเพิ่งก็น่ะมาโอ้น่ะมาสี่ภาษาน่ะโอ้อยู่นะ เอาทุกคนมานั่งคุยกันก่อนเราให้เขาให้เจรจาคุยกันจะเอาไงต่อนะ เราก็
哎呦，没有。
ถ้าไม่อยู่ไปเอาเกียร์ไปใคร
嗯嗯。
ผมจะเป็นคนกลางนะ คนกลางที่จะคอยสื่อสาร เพราะลุงแกก็พูดภาษาไทยไม่ได้ ฟังได้กะเหรี่ยงคนบาลูก็พูดกะเหรี่ยงไม่ได้ ได้แต่ภาษาพื้นชนเผ่าแล้วก็ภาษาผมนะภาษาไทย อ่ะ ร้อนว่ะ อ่ะบาลู เดี๋ยว อันนี้นะ ใจลุงมีพงษ์ อยู่นี่ ตอนนี้เลย ส่วนบาลูก็มา ใช้ชีวิตปกติได้จะนอนก็ได้จะนอนเป็นเพื่อนลุงพี่พงษ์ได้แล้วแต่ ลุงแกไม่ทำร้ายใคร ลุงพี่พงษ์ไม่ทำร้ายใคร
ลาชู
อยู่ที่ถ้ำ
ค่ะ
โอเคตามนั้นทุกคนแล้วก็
没有哎。
ไม่เอ็มโจ ส่วน ลุงโจนะ ฮัลโหลน้ำมือสีละแต่ไม่น้ำมือโยเบเอามาถ่ายอะไร ฮัลโหลฮัลโหลมาเชมาเชมาเชอุซะมาเชอาเกนมาเชอุซะอ่ะ ทุกคนครับผมก็บอกว่า ทำอะไรก็ช่วยกันทำ นะทุกคนก็ปองดองกัน แล้วก็ มีของกินของอะไรก็มาแบ่งๆกินทุกคนโอเคป่ะบาลู ตามนี้นะ ฮะ โอเค ไม่ต้องกลัวปลอดภัย แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาหรือว่า ลุงมีพงษ์ทำไม่ดีอะไรเงี้ยบาลูบอกผมนะหรือว่าทำไม่ถูกต้องทำแบบผิด สิ่งที่บาลูคิดไว้อย่างเงี้ย บอกผมได้นะถ้าผมช่วยได้ คุณโจ๋ ตอนนี้เบอร์มันเนอจะนะโลยะภาษาเมียแต่เนอมันเนอวิกเกอร์ยะ ผมบอกว่าบอกลุงว่า ลุงนี้ลุงอย่ารังแกใครแล้วก็ถ้าใครรังแกลุงลุงบอกผม แต่เราจะไม่เอาความโกหกหรือว่าความทำให้เราไว้ไงให้แตกแยกผมไม่เอานะ บอกแกแบบนี้ เราจะอยู่แบบปองดองกัน โอเคไหมบาลู มาเราจะขอภาพแบบ เนี่ยเขาหากันหน่อยใกล้ๆมาดูมาใกล้ๆหน่อย ทำงี้ทำงี้ทำจับมือจับมือจับมือ จับมือกัน เอามาใกล้หน่อย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว คือเป็นสื่อถึงความไว้ใจซึ่งกันและกันนะทุกคนไว้ใจแล้วก็เชื่อใจกัน โอเคไหมบาลู มีอะไรช่วยกันนะ โอเค ก็ตามมาไหมพี่
哦，没哭过。
ขอไปทุกคนขอให้เขาคุยกันทุกคน
เป็นนอนพัก
นอนพักเหรออ๋อจะมือไปอ่ะ มือไปแล้วอย่าเชื่อ
就那就你就个了。
อ๋อ เหมือนลุงวิพงษ์แกยังตื่นเต้นกับที่นี่นะ แกบอกว่าที่นี่สวยมากเลยพี่ ที่นี่สวยและธรรมชาติดีมากแต่ชอบ แกบอกว่าอุ้ยตื่นเต้นมากที่เจอที่นี่ได้มาเจอแบบที่ใหม่ๆอย่างนี้แกบอกอยากจะมาอยู่เลยอย่างเงี้ย ผมบอกแกว่า มาอยู่ได้ คนป่าก็ไม่ว่าอะไรใจดีด้วย ก็ช่วยๆกันทำนู่นทำนี่เอา มารู้ก็นอนพักทุกคนมารู้ก็นอนพักไปละ มารู้
อืม
เนี่ยถ้าว่างๆอ่ะถ้าวันไหนมารู้อยากพาลุงพี่พงษ์ไปล่าสัตว์พาไปได้นะ พาไปล่าสัตว์ด้วยนะ
ได้ได้ได้
ลุงโจ๋ ต้องก็รีมันรีภาษาชนะเหรียญคือสร้างเสียได้แล้วมันก่อนนะ
เออเออ
ก็ตามนั้นนะพี่ผมบอกว่าถ้าวันไหนบาลูอยากพาลุงพีพงษ์มาล่าสัตว์ด้วยกันก็พาไปได้พี่เพราะว่า จะได้เปิดประสบการณ์ให้ลุงพีพงษ์ด้วยแล้วก็บาลูก็ได้มีเพื่อนเดินถ้าวันไหนลาซูไม่มา หรือ วันไหน บาลูอยากจะพาลุงพีพงษ์ ไปเยี่ยมหาผมพร้อมกัน ก็สามารถไปสองคนพร้อมกันได้พี่แต่ว่าอย่างที่บอกต้องไปแบบระมัดระวังนิดนึงเพราะว่า มันมีพวกตาสับรถเยอะไอ้พี่คนที่แอบมองเราแอบจ้องที่จะ แทงข้างหลังเรามีเยอะทุกคนที่บอก คนเรามัน
มาเกิน
มีอะไรแง่อะไรงาม มาน้องจอ
มาเกิน
เป็นใจอ่ะ ลุงเราชอบที่นี่มากเลย ดีแล้วทุกคนที่เขาชอบดีกว่าเขาอยู่แล้วต้องอึดอัดหรือว่ามีปัญหาผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นไง
你어디야都忘了不二哥。
แกบอกว่าอยู่แถวบ้านผมอยู่ไม่ได้พี่ที่บ้านผมที่ไร่อ่ะมีคนวนเวียนไปมาเยอะแยะตรงนี้แกบอกสงบเงียบแล้วก็ไม่มีใครมารบกวนแล้วก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องคอยหลบซ่อนตัวด้วย คือน้อยคนที่รู้จักที่นี่ทุกคนผมตั้มแค่นั้นเองแล้วพวกน้องชายผมที่รู้จัก นะทุกคนนะ ก็อยากให้ลุงแกอยู่แบบมีความสุขไม่ต้องกดดันไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดว่าจะมีปัญหาเข้ามาหรือว่าจะมีใครมาทำร้าย ให้แกอยู่แบบว่าสันติเลยพี่อิสระ แต่ขอแค่อย่างเดียวคืออย่ามีปัญหาคนป่าฮะ
ขี้เกียจมาเกะอะไรอยู่ ขี้เกียจ
บอกว่าโอ้ยมึงจอบบอกแม่แกถามว่าจะมีพวกสมิงอะไรมาไหมเสือมาไหมบอกไม่ต้องกลัวบอกไม่ต้องกลัวปลอดภัยครับลุง แกขยันนะตรงนู้นทำนี่ทุกคนก็เมื่อกี้เห็นไปนั่งถอนหญ้าอยู่ ถอนหญ้าให้คนป่าแล้วก็นี่ก็กวาดใบไม้เข้ากองไฟแล้วแล้วก็ขยันนะทุกคน อย่างที่บอกทุกคนก็เขาสื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่องก็คงต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง เดี๋ยวไม่แน่ผมอาจจะสอนภาษาให้คุณลุงผีโพงนะ สอนให้คุณลุงผีโพงพูดได้อะไรได้อย่างเงี้ยทุกคน
我有不什么，
แล้วก็ให้พอสื่อสารได้ฮะนั่นมึงจอ
不什么，该跑又不什么气点啊。
<coughs> แกบอกว่า แกอยู่บ้านสีส้มอ่ะแกต้องระวังพวกเสือมาตลอดเลยทุกคนเสือสมิงอ่ะที่แปลงกายมาและรูปแบบต่างๆ แกบอกว่าบางทีแปลงกายมาเป็นผมกับเล็กนะทุกคนนะเพื่อให้แกตายใจพี่แต่แกไม่เชื่อนะ
我也没得有，
ไม่หรอมึงจอ
也白也苦。
แกบอกมาทำร้ายแกมาบีบคอแกนะพี่ เดี๋ยวยังไง
我ใจว่า有ใจ有吃了。
มึงจอเดี๋ยวมาหมอรู้เนอะ หมอรู้ใส่จะไข่อ่ะพี่จะไข่เสียเราพี่จะไข่แล้วผสมแล้วก็อ่ะ ทนดูคนป่าก็ชิลมากอะบาลูชิลเกินหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหยกเท้าชิลเลยนะบาลู
我不过去。
โอเค พวกคนเลยก็มึงจอ
哦。
แกถามว่ามีลูกชายเหรอใช่ใช่ คนป่ามีลูกชายหนึ่งคนนะซึ่งไม่ได้มาด้วยก็คือถ้าโอกาสดี คุณลุงก็อาจจะได้เจอลูกคนป่าหรือว่าลาสูนะทุกคน ผมก็ดีนะถ้าเจอก็ดีคนจะได้แบบให้เขาได้เจอคุยกัน โอเคจะให้คุณลุงแกนั่งพักกับ ตรงนี้ไปก่อนแล้วผมก็จะอาจจะนั่งพักนอนพักที่นี่ไปสักครู่หนึ่งเพราะว่าเดินทางมาไกลมากเดี๋ยวต้องเดินทางกลับอีกคนเดียวเลยทีนี้เพราะว่าคุณลุงแกต้องอยู่นี่นะ ส่วนเรื่องของใช้ต่างผมค่อยว่ากันอีกทีเอามาให้ทีนะทุกคน คิดว่าบารูคงจะเอาส่วนหนึ่งมาให้เหมือนกันทุกคนเพราะบารูก็มีของเยอะเหมือนกัน เอาป่ะนะมึงจ๋า เดี๋ยวมีโอกาสค่อยสอนภาษาแกให้แกสามารถคุยคนป่าได้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะ คุยกันไม่รู้เรื่องหรือว่าไง ใช่นะตามนั้นทุกคนนะ โอเคทุกคนครับเดี๋ยวผมก็จะขอเดินตัวมึงโจนมาถ่ายแล้วขอเดินตัวกลับก่อนแล้วก็
我睇了，嗯，要客气啊，
ยังไง ค่อยมาเยี่ยมหาใหม่ก็
我去了一个啊，客气啊。
ภาษาแม่มึงโจแกบอกว่ามาเยี่ยมแกมางะแกก็บางทีคนป่าครับคนป่าไม่มาคนป่าไม่มาทุกวันไงแกอาจจะเหงาหรือเปล่าเงี้ยภาษาแม่มึงโจโยมาก็มึงโจโอ้เธอโอ้น้องเจอเอาเธอสบายแล้ว บอกแกว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลที่นี่ก็ปลอดภัยแล้วก็มีน้ำมีท่าให้อาบให้เล่นให้กินตลอด แล้วก็คนป่าก็จะมาหาแกแล้วก็เอาพวกของกินมาให้แกด้วยนะทุกคน
คือใจมืออ่ะ
บาลู
คือใจมือ
<coughs> บาลู เนี่ยขอเชื่อลุงนะถ้ามีพวกอาหารมาให้ลุงกินด้วยนะ
คือใจมือ
ผลไม้ก็ได้
มือเดี๋ยวมีอ่ะ
อะไรนะอ๋อ
都在么啊？
บาลูงงบาลูเขาบอกจะเข้าไปหาฟืน มึงจ้อโน่นนมาลูกระเพลพี่เออสิละ ผมบอกว่าถ้าคุณลุงว่างคุณลุงก็นั่งสอนภาษากับบาลูก็ได้สอนภาษากะเหรี่ยงเลยพี่
มือ
จะได้เก่งภาษา
มือ
ใช้มือใช้มือเขาบอกให้บาลูพูด
ใช้
ใช้มือ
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 ทุกคนเดี๋ยวคุณลุงแกไปหาฟืนส่วนบาลูบอกว่าจะไปหาล่าสัตว์ใช่ไหมบาลูจะไปล่าสัตว์ต่อใช่ไหม เอามาให้คุณลุงกินด้วยนะ <coughs> โอเคพี่
ช่องมือทุ่มมือ
ไก่ป่าไก่ป่าว่าไก่ป่ามีไหม
ยาวคู่อ่ะ
ก็เข้ากันดีทุกคนนะแกก็ค่อนข้างจะสนิทสนมกันไวนะโอเคพี่อาจจะสื่อสารกันลำบากแต่ว่าเชื่อว่าสักวันก็ต้องสื่อสารกันรู้เรื่อง บาลูก็จะแอบสอนภาษาให้กับคุณลุงเป็นภาษาไทยเงี้ยผมก็จะมาสอนช่วยเพิ่มเติมอีกส่วนคุณลุงก็จะสอนภาษากะเหรี่ยงให้กับบาลูด้วยจะได้สื่อสารกันง่ายๆขึ้น ไปพี่เดี๋ยวผมขอตัวปิดคลิปแล้วก็เดินทางกลับทุกคนผมก็เดินทางกลับบ้านไปมันอยู่ถ่ายละ
เออ
แกไปหาฟืนต่อนะให้กับบาลู ถ่ายละมันจ้าโอเคอะไอ้ลูซาเกีย โอเคพี่ยังไงก็ฝากพี่ FC ทุกคนที่ดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ทีทุกคนนะก็ เรามา <coughs> มาเยี่ยมคุณลุงกับ คนป่าอีก ลุงพี่พงศ์ก็อยู่แบบปลอดภัยก็ดีใจละบ๊ายบายบาลูมันยอถ่าย บ๊ายบายทุกคนเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ไว้มาเที่ยวหาคุณลุงกับลุงพี่พงศ์ใหม่ทุกคนนะพงศ์กับคนป่า